พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่12พระสูตรที่35จูฬสัจจกสูตร สูตรว่าด้วยสัจจกนิครนสูตรเล็ก พระผู้มีพระภาคประทับณศาลาเรือนยอดในป่าใหญ่ใกล้กรุงเวสาลีแคว้นวัชชี ในสมัยนั้นสัจจกนิครนก็อาศัยอยู่ในกรุงเวสาลีเป็นผู้ชอบโต้เถียงยกตนว่าฉลาดชนหมู่ใหญ่ยกย่องว่าดี สัจจกนิครนพูดในที่ประชุมชนกรุงเวสาลีว่า ไม่เห็นใครแม้ที่จะปฏิญญาตนว่าเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง ที่ตนโต้ตอบด้วยแล้วจะไม่หวั่นไหวไม่มีเหงื่อไหลออกมาจากรักแร้ อย่าว่าแต่มนุษย์เลย แม้ตนจะโต้ตอบกับต้นเสาต้นเสาก็ยังหวั่นไหว สัจจกานิครนพบพระอัสสชิเถระเช้าวันหนึ่ง จึงเข้าไปหาปราศัยแล้วถามว่าพระสมณะโคดมแนะนำสาวกอย่างไร คำสอนส่วนใหญ่คืออะไร พระอัสสชิตอบว่าทรงสอนว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน สังขารทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน สัจจกานิครนก็กล่าวว่าท่านฟังมาไม่ดีแล้ว ที่ได้ฟังพระสมณะโคดมผู้มีวาทะอย่างนี้ ตนพบพระสมณะโคดมคราวใดคราวหนึ่ง ก็จะถ่ายถอนเสียจากความเห็นอันชั่วนี้ให้ได้ สัจจกานิครนจึงเข้าไปยังที่ประชุมของเจ้าลิชวีประมาณ500เล่าความที่โต้ตอบกับพระอัสสชิให้ฟัง และอวดอ้างว่า จะฟันฟาดพระสมณะโคดมเสียด้วยวาทะเหมือนดึงขนแกะเล่นเป็นต้น สัจจกานิครนจึงพร้อมด้วยเจ้าลิชวี500ไปยังศาลาเรือนยอดป่ามหาวัน เมื่อพบพระพุทธเจ้าแล้วก็กล่าวขอโอกาสเพื่อให้ตอบปัญหา พระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตให้ถามได้ ก็ถามว่า ทรงแนะนำสาวกอย่างไร คำสอนส่วนใหญ่คืออะไร ตรัสตอบอย่างที่พระอัสสชิเถระตอบ สัจจกะนิครนแย้งว่า พืชพันธุ์ไม้และคนสัตว์อาศัยแผ่นดินฉันใด คนเราก็อาศัยรูปเวทนาเป็นต้น ได้ประสบบุญและไม่ใช่บุญ เท่ากับว่าถ้าปฏิเสธขันธ์ห้าว่าเป็นอัตตาเสียแล้ว ก็คล้ายกับไม่มีมูลฐานเหมือนคนสัตว์ต้นไม้ เมื่อไม่มีดินก็ไม่มีที่ตั้ง ตรัสย้อนถามว่า ถ้าอย่างนั้นท่านกล่าวว่าขันธ์ห้าเป็นตนของท่านใช่ไหม สัจจกนิครนตอบว่าใช่ ประชุมชนใหญ่นี้ก็ว่าอย่างนั้น ตรัสตอบว่าประชุมชนใหญ่นี้จะทำอะไรท่านจงแก้วาทะของตนเองเถิด สัจจกานิครนจึงยืนยันว่า ข้าพเจ้ากล่าวว่าขันธ์ห้าเป็นตนของข้าพเจ้า ตรัสถามว่ากษัตริย์ผู้ใดได้รับมูรธาภิเษกมีอำนาจต่างๆในแว่นแคว้นของพระองค์ เช่น การฆ่าการริบทรัพย์การเนรเทศใช่หรือไม่ ทูลรับว่าใช่ ตรัสถามว่า ท่านกล่าวว่ารูปซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในห้าส่วนของขันธ์ห้าเป็นตัวตนของท่าน ท่านจะมีอำนาจในรูปนั้นว่า จงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าเป็นอย่างนั้นเลยได้หรือไม่ สัจจกานิครนนิ่งตรัสถามย้ำถึง3 ครั้งก็นิ่ง ในที่สุดก็ยอมรับว่า ไม่มีอำนาจให้รูปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จึงตรัสถามไปทีละข้อจนถึงวิญญาณ ซึ่งสัจจกานิครนก็ยอมรับว่าไม่มีอำนาจให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เช่นเดียวกันทุกข้อ ตรัสถามว่าขันธ์ห้าเที่ยงหรือไม่เที่ยง ตอบว่าไม่เที่ยง ตรัสถามว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข ตอบว่าเป็นทุกข์ ตรัสถามว่าสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นว่านั่นของเราเราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา ตอบว่าไม่ควร ตรัสถามว่าผู้ใดติดทุกข์ยึดทุกข์ตามเห็นว่าทุกข์นั้นเป็นของเรา เราเป็นนั่นนั่นเป็นตัวตนของเรา ผู้นั้นจะกำหนดรู้ทุกข์หรือทำทุกข์ให้สิ้นไปได้หรือไม่ ตอบว่าไม่ได้ ตรัสถามว่าท่านติดทุกข์ยึดทุกข์ตามเห็นว่าทุกข์นั้นเป็นของเราเป็นตนใช่หรือไม่ สัจจกานิครนยอมรับว่าเป็นเช่นนั้น ตรัสเปรียบว่าคนที่ต้องการแก่นไม้แต่ไปตัดต้นกล้วยจึงไม่ได้แม้แต่กระพี้ไม้ จึงไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงแก่น ตัวท่านที่อวดตนในเรื่องการโต้ตอบว่า ผู้ที่พูดกับท่านจะต้องหวั่นไหวเหงื่อแตก แม้แต่เสาก็หวั่นไหว บัดนี้เหงื่อของท่านไหลเองตถาคตไม่มีเหงื่อไหลเลย สัจจกานิครนก็นั่งนิ่งเก้อเขิน บุตรเจ้าลิชวีชื่อทุมมุขะ ก็กราบทูลพระผู้มีพระภาคถึงสัจจนิครนว่าเหมือนปูถูกหักก้าม สัจจกนิครนก็ว่าบุตรเจ้าลิชวีว่าเป็นเรื่องของการสนทนาระหว่างพระสมณโคดมกับตน คนอื่นไม่ควรเกี่ยว และสัจจกนิครนก็ทูลถามว่า สาวกของพระองค์จะข้ามความสงสัยไม่ต้องพึ่งผู้อื่นในเรื่องความเชื่อด้วยเหตุเพียงไร ตรัสตอบว่า สาวกนั้นเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงว่า ขันธ์ห้าทุกชนิดไม่เป็นของเราเราไม่เป็นนั่น นั่นไม่เป็นตัวตนของเรา ทูลถามว่าภิกษุจะเป็นพระอรหันต์ขีณาสพด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ ก็ตรัสตอบอย่างเดียวกับตอนแรกคือไม่ยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นของเราเป็นต้น แล้วตรัสสรุปว่า ภิกษุผู้หลุดพ้นแล้วอย่างนี้ ย่อมประกอบด้วยอนุตตริยะคือสิ่งยอดเยี่ยมสามประการ คือทัศนานุตตริยะความเห็นอย่างยอดเยี่ยม ปฏิปทานุตตริยะความปฏิบัติอย่างยอดเยี่ยม วิมุตตานุตตริยะความหลุดพ้นอย่างยอดเยี่ยม ย่อมเคารพบูชาตถาคตว่า ตรัสรู้ฝึกพระองค์ข้ามพ้นดับเย็น ด้วยพระองค์เองแล้ว จึงแสดงธรรมเพื่อให้ผู้อื่นเป็นเช่นนั้น สัจจกนิครนกราบทูลยอมรับว่าตนผิด และนิมนต์พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ไปฉันภัตตาหาร ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ทรงรับนิมนต์และเสด็จไปฉันณอารามของนิครนนั้นในวันรุ่งขึ้น